มาจับปลาพี่ทองเอกนะครับ ที่ผมบอกว่าหางเขาเป็นซีสหรือว่าเป็นพวกเหมือนหูดนะครับ เหมือนหูดปลานะครับ ขึ้นที่หางชายหางพอดีเราเห็นก่อนนะครับ ก็ พอดีจะย้ายนะครับ จะย้ายบ่อก็จับเลยนะครับ นี่นะครับพี่ทองเอกอ๋อ ใจเย็นใจเย็น นี่นะครับคือหูดที่หางนะครับ หูดพวกนี้มันก็เกาะเป็นปรสิตเกาะนะครับ ถ้าเราไม่เอาออกปลาก็เอาออกเองไม่ได้แน่นอนนะครับ ก็คือวิธีของผมไม่ยากนะครับ เนี่ยไม่ยากตอนแรกเขาเป็นข้างหลังด้วย ข้างหลังก็ยังมีอีกนิดหน่อย แต่ถือว่าเดี๋ยวก็ขูดไปทีเดียวเนี่ยมือลูดเลยนะครับ ถามว่าเขาเจ็บไหมผมว่าเขาเจ็บบ้างเล็กน้อยแต่ต้องทนนะครับ ก็คือต้องเอาออก นะครับ แต่ข้างหลังก็แทบไม่มีแล้วนะครับ ถ้าลูดนี่แทบไม่เจอแล้ว น่าจะเป็นสีของเขาแล้ว ไอเนี่ยใช่นะครับไอตรงนี้ยังใช่อยู่ นะ ผมก็จะลูดเลยนะครับ ลูดออกเลย นะครับ เนี่ยออกเลยให้มันเป็นไข่ขาวๆเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นไข่ขาวๆออกมานะครับ เนี่ย ตรงเนี้ย มันก็เกาะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่เอาออกมันก็จะเหมือนกับ เหมือนปลามันก็จะเจ็บอะนะ เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนไขมันอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ นะพวกนี้ต้องเอาออกไปนะครับ นะครับ ให้มากที่สุดเท่าที่ว่าเราจะเอาออกได้นะครับ ก็มันจะไม่ใสนะมันจะไม่ใสเป็นแผ่นหางแบบนี้นะครับเพราะเมือกมันคุมไว้เราก็พยายาม ขูดไอ้ตรงบนๆออกให้ได้นะครับบนๆออกให้ได้อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะพี่ทองเอกก็ไม่มีอะไร เนี่ย ตัวเขาก็ประมาณเนี้ย นะครับ ประมาณเนี้ยประมาณฝ่ามือผมนี่แหละนะครับ ก็ตรงนี้ก็ลูดออกไปแล้วแค่นี้พอนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นแผลยาวนะครับ เป็นแผลใหญ่ นะครับ ก็แค่ว่า ลูดไอ้ตรงที่มันเป็นสาคูออกให้หมดนะครับ ตอนนี้หมดแล้วข้างหลังก็คือเป็นอย่างนี้นะครับ น่าจะเป็นแผลเก่าเขาแหละครับ ที่ผมเคยลูดออกแล้วครับลูดอีกหน่อยนะ คือพวกนี้เห็นแล้วต้องทำนะครับ เพราะว่าเห็นแล้ว ปล่อยเฉยไม่ได้นะครับ มันก็ มาเกาะกินเนื้อปลานี่แหละ กินของปลาไปเรื่อยนะครับ คือกินเลือดปลา มันกินเมือกปลาไอ้ปลาไอ้พวกนี้นะครับออกเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะบางลงไม่เป็นหนาๆนะครับ นี่ก็จะมีตรงนี้หน่อยนะ แต่ว่าตรงนี้ผมมองว่ายังไม่เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่ก็ปล่อยเขาไว้ก่อนเพราะตรงนี้คลิปว่ายนี่ถ้าเราไปยุ่งกับเขามากไม่ได้นะคลิปว่ายเดี๋ยวเขาว่ายไม่ได้ยุ่งเลยไอ้ตรงหางนี่ยังถือว่าโอเคไปเดี๋ยวไปไว้อ่างใหม่กัน นี่อ่างใหม่นะครับ นี่ประมาณนี้ ที่กว้างขึ้น อันนี้เนื้อที่กว้างขึ้นแน่นอนนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็พี่ทองเอกลงไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวคงต้องอัดยาเหลืองช่วยเขาหน่อยนะครับ มาเดี๋ยวมาพี่อ้วนดำต่อเลยนะครับ แต่ผมคิดว่าคงไม่มีปัญหานะไม่น่าจะติดเชื้ออะไรนะครับ เพราะว่าน้ำผมทำไว้แล้วนะครับ ก็คือ น้ำเนี่ยก็คือต้องใส่แล้วพักไว้แล้วนะครับ แล้วก็ ใส่ ยาหลายอย่างเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ด่างทับทิมผมก็ใส่นะครับ เพื่อ ฆ่าเชื้อมันในตัวด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวพอดีมันมีแผลแบบนี้นะครับ ก็ เดี๋ยว เอายาเหลืองช่วยเขาหน่อยนะครับ ให้เคลือบตัวไว้หน่อยนะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรน่าห่วงนะครับ มาคราวนี้ถึงที่ต้าเจ้าอ้วนดำนะครับ เจ้าอ้วนดำเนี่ยเขาจะแรงเยอะนิดนึงนะครับ ก็ตัวใหญ่ นะครับนี่ ตัวใหญ่นะครับสะบัดน้ำแรงนะครับ ก็ต้องรู้จักวิธีจับเขาหน่อยนะครับอะไรอย่างเงี้ย ตัวใหญ่ค่อนข้างใหญ่อะตัวมันบึกอยู่แล้วนะครับ ก็ ถามว่าชอบเล่นปลาผมชอบเล่นปลาแต่ว่าจะไม่สัมผัสเขาแบบไอ้นี่เลยนะ 100% ไปบีบเขาจนแบบไอ้นี่นะ เนี่ยปลามันดำนะดูนะครับ ใต้ท้องนี่เหลืองหมดแล้วนะครับ แรงก็เยอะนะครับ จะให้ดูตรง เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมให้ดูใต้ท้องเขาเลยดีกว่านะครับ ใต้ท้องเขาเนี่ยค่อนข้างเหลืองหมดแล้ว นะครับ เหลืองหน้าเขาเริ่มขาวหมดแล้ว ยันหูแล้วเนี่ยชัดๆเลยนะเนี่ยดูนะ แล้วก็หางเริ่มแล้วเริ่มจะแตกขอบหางเนี่ยเริ่มจะลอกแล้ว แต่ผมคิดว่าน่าจะออกเป็นสีทอง แต่คราวนี้มันมีสีขาวด้วยไง ก็เราก็ลุ้นกันว่าจะได้กี่สีนะครับ ถ้าได้เป็น3สีจะสวยนะครับ เพราะปลาช่วงเนี้ยติด3สีมันก็มีเนี่ย แล้วก็ตรงหางที่ ตรงนี้เริ่มแตกเป็นสีแล้วนะครับ เริ่มแตกแล้วนะครับ ผมไม่อยากจับเขานานนะ ก็ เดี๋ยวจะจับไปไว้อ่างนู้นเลยดีกว่านะครับว่าเนี่ยตัวเขาใหญ่เท่าฝ่ามืออย่างเงี้ยนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับไป ใจเย็น นะครับ นี่ เดี๋ยวได้ที่ว่ายใหม่อันนี้จะใหญ่ขึ้นนะครับ คราวนี้ตัวเขาดำๆเนี่ย อาจจะมองไม่ค่อยเห็น นะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็น คราวนี้ลงมาอยู่ในอ่างนี้นะครับ ถือว่ามีที่ว่ายมากขึ้นนะครับ ก็ดูว่าตื่นเต้นมากขึ้น เพราะว่าจริงๆเขาจะอยู่ในตู้นะครับ ไม่คุ้นกับว่าการมองมาข้างบนนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่โผล่ขึ้นมาข้างบนตอนเนี้ย ก็เขาก็จะตกใจนะครับ จะตื่นๆหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เท่ากับว่าผมว่าอยู่ในนี้จะดีกว่า นะ มันจะดู <laughs> มีที่ว่ายมากกว่านะครับ ก็ ยังไงอ่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เลี้ยงปลา นะครับ เหมือนกันชอบปลาเหมือนกันเนี่ย ก็จะรู้ว่าบางทีปลาเราเห็นเขาตัวใหญ่ แล้วอยู่ในที่แคบมันก็อึดอัดนะครับ มันอึดอัดแทนนะมันไม่มีที่ว่ายนะครับ แล้วก็ปลาฮอนดายักษ์เนี่ยเป็นปลาที่แบบว่า คือมันใช้พื้นที่เยอะนี่ถ้าไปอยู่ที่บ่อเนี่ยมันต้องอยู่ บ่อ4 คูณ 4 เมตรเนี่ยมันอยู่10ตัวนะเขาใส่ประมาณ10ไม่เกิน15ตัวนะ แล้วมันมีที่ว่ายเยอะนะครับ คืออันนั้นเขาหวังผลให้มันโตเยอะแล้วกินได้เยอะนะครับ ที่ว่ายมันก็เลยเยอะนะครับ แต่ของเราเนี่ยมันไม่ได้หวังผลว่ามันจะโตขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับ เคยพูดกันหลายคลิปว่า ปลาทองเนี่ยนะครับ เวลาเราซื้อมาปุ๊บมันเหมือนกับมันจะ drop เลยนะครับ ด้วยสถานที่ด้วยสิ่งแวดล้อมหลายๆอย่างอาหาร นะครับ บ่อปลาเนี่ยเขาให้ไข่ตุ๋นเขาให้วิตามินให้อะไรหลายๆอย่างนะครับ เพราะฉะนั้น อัตราการโตของมันโครงสร้างมันเนี่ย ก็ถ้าคุณซื้อมาจากฟาร์มอะไซส์ไหนเนี่ย ก็สามารถเลี้ยงให้มันโตได้ แต่ว่ามันจะไม่โตสมบูรณ์แบบ บึกขึ้นมาอีกไซส์หนึ่งเลยเท่ากับอยู่ที่บ่อผมคุยอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่ามันบอกไม่โตเลยไม่ได้มันโต เพราะเราให้มันกินอาหารมันโต แต่มันจะไม่โตแบบฟอร์มที่มันแบบควรจะสมบูรณ์เหมือนตอนอยู่ที่บ่อสมมุติว่า บ่อเขาเลี้ยงใช้เวลาเลี้ยง1 ปี ได้ตัวหนึ่งได้12 ฟุต ไม่ใช่ได้12 นิ้วนะครับ ตัวหนึ่งไม้บรรทัด แต่ถามว่าตอนที่เราไปซื้อเข้ามา สมมุติเราไปซื้อเข้ามา มันแค่ครึ่งไม้บรรทัด แล้วเราหวังว่าจะเลี้ยงให้ได้เท่า1ไม้บรรทัด เหมือนกับที่บ่อเขาแล้วก็ฟอร์มสวยๆแบบเขาเนี่ย มันยากนะครับ นอกจากว่าคนที่ซื้อเนี่ย มีสถานที่ที่ดีอาหารที่ดีจริงนะครับ แล้วก็ องค์ประกอบสิ่งแวดล้อมได้จริง ๆ นะครับ ก็สามารถเลี้ยงให้มันโตได้แบบนั้นจริง ๆ แต่ ส่วนใหญ่ที่เอามาต้องคุยอย่างนี้ไม่เดี๋ยวมันจะบอกว่าไม่มีคนเลี้ยงได้เลยมันไม่ได้ เพราะบางคนเขาก็เอาใจใส่อาหารเขาสมบูรณ์มันก็ได้นะครับ แต่รูปแบบทรงฟอร์มเนี่ยมันก็สู้สถานที่ที่เขาเลี้ยงอาชีพไม่ได้นะครับ เพราะว่า พวกนี้เขากำหนดได้ แต่เรากำหนดไม่ได้เราเลี้ยงเอาสวยงาม เพราะฉะนั้นคนที่ซื้อปลาที่มันใหญ่แล้วแบบผมเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยไอ้อ้วนดำเนี่ยนะครับ มันคือมันใหญ่มาแล้วทรงมันค่อนข้างจะเต็มฟอร์มแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น มันจะไม่ใหญ่ไปกว่านี้เท่าไหร่นะครับ อาจจะใหญ่ขึ้นอีกสักนิ้วนึง เลี้ยงไปอีกสักปี2ปีเนี่ยนิ้วนึง แค่นั้นแต่จะไม่ใหญ่ไปกว่านี้นะครับ จะไม่ใหญ่ไปกว่านี้นะครับ แล้วก็ทรงมันก็จะไม่ได้บึกไปกว่านี้นะครับ ก็ยืนพื้นทรงนี้หรืออาจจะ drop ลงนิดหน่อยนะครับ คราวนี้เอามาวัดกันที่เรื่องสี เพราะว่าสีกับอายุปลาเนี่ยมันมีความสำคัญนะครับ ก็คือมันจะลอกตามอายุผมเข้าใจอย่างนั้นนะ ปลาฮอลันดายักษ์เนี่ยนะครับ คือตัวไหนลอกเร็วก็ลอกเร็วไปเลยนะครับ บางทีเดือน2เดือนลอกแล้วนะครับ แต่ที่ออกมาจากท้องเลยนะออกจากไข่มาเนี่ย พอมันโตได้นิ้วหนึ่งบางตัวนิ้ว2นิ้วนี่ลอกแล้วนะครับ แต่ถ้าตัวไหนมันดำแบบนี้ดำปีบีควายแบบนี้ บางทีต้องลุ้นกับมันนะครับ ต้องใช้เวลาเป็นปีอยู่เหมือนกันนะครับไอ้ตัวนี้ผมว่าไม่น่ามาอยู่กับผมนี่ก็ประมาณ2เดือนกว่าแล้ว2-3 เดือนอะประมาณเนี้ย แล้วก็อยู่ที่บ่อมาก็น่าจะประมาณ 4-5 เดือนปลาจะอายุเข้าขวบแล้วเข้าปีแล้ว ก็ยังลอกได้แค่นี้ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะลอกทั้งแผ่นหรือเปล่านะแต่ผมคิดว่ามันลอกเต็มแผ่นแน่นอนลอกทั้งตัวแน่นอนผมถึงกล้าซื้อมันมานะครับ ด้วยประสบการณ์ของผมนะ ก็เอาคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ภารกิจย้ายตู้นะครับ เจ้าอ้วนดำมาอยู่ในตู้ที่มันกว้างขึ้นตู้36นะครับ ตู้1,000ปีนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ได้ถือโอกาสทำแผลให้พี่ทองเอกเข้าไปด้วยในตัวเลยนะครับขูดหูดข้างหลังนะครับ แล้วก็หูดที่ตรงหางให้เขาไปด้วยเลยนะครับ ก็ ตอนนี้ก็มองเขามีความสุขดีนะครับ แล้วก็ยังไงจะมาอัปเดตนะครับ มีนะครับ FC ของเจ้าอ้วนดำมีนะครับ ก็จะมาถ้ามันมีอะไรคืบหน้าอย่างนี้ดีกว่า เพราะตอนนี้เท่ากับว่ามันไปอยู่อย่างนี้แล้ว เราดูจากข้างหลังลงไปแล้ว ดูได้แค่ข้างหลังมันแล้ว เพราะฉะนั้นการดูข้างๆจะดูยากแล้วนะครับ จะดูยากแล้วก็ถ้ามันลอกจริงแล้วผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีเรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับ FC ของเจ้าอ้วนดำนะครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้จนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ